สวีดัสสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนค่ะ วันนี้พบเจอกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้มานำเสนอในเมนู จิ้มจุ่มแจ่วฮ้อนค่ะ อันนี้คือเนื้อขาลายเด้อค่ะพี่น้องอื้อเป็นตาแซ่บให้ อันนี้ก็คือเนื้อหมูจ้า น้ำซุปมื้อนี้เฮาเฮ็ดเป็นสองสูตรนะคะ อันนี้คือทำเองนะคะ เป็นน้ำซุปน้ำดำค่ะพี่น้องแล้วก็อันนี้คือน้ำซุปแจ่วฮ้อน แล้วก็วู้แจ่วขมค่ะพี่น้อง มาบัดนี้มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ชิลๆหลังบ้านค่ะ สูตรเข้มข้นค่ะ ผัก ยั่วๆ นี่ ผักบุ้งบำรุงสายตา อืม หอมมาก บรรยากาศหนาวๆ สบายนางจุกๆค่ะ หมึกกรอบค่ะ ที่เด็ดที่เด็ด กินเป็นกะละมังเด้อนี่ อืม แบบนี้เลยค่ะ อู้ แบบนี้เลยค่ะ ที่กระตือ อู้ นี่ น้ำซุปน้ำดำนี่ก็เฮ็ดเองเด้อค่ะพี่น้อง เลิศ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ เช่นเดิม อืม จุกๆไปเลย ว่างก่อน อ้าว จมน้ำพระสุธาแล้วนี่ เราลืมคน เราใส่ข้าวคั่วลงไปมันก็เลยเฮ็ดให้แบบ ไหม้หม้อ ได้ไว เอาเอาเอา โอเค น้อยที่กระตือ หืม เข้มข้นแรงเด้อ สองชิ้นไปเลย สบายนาง แจ่วขม อืม เลิศ นัว เอาลงก่อน อืม สบายนางจ้า อืม ฟิน กินอยู่ไสก็บ่แซ่บส่ำเฮ็ดเอาเอง อืม เลิศ มาแซ่บนำกันค่ะ
นั้นก็เป็นได้ก็ยังสงสัย
เอ้า แจ่วฮ้อนจั่งใดคือกินข้าวเหนียว
ยังอยากจะรู้ หวังแค่เพียงเธอ
อร่อยไหม
แซ่บ
ให้ใจที่สั่นไหว เฝ้าแต่รอคอย เพียงเธอบอกรักมาสุขใจยิ่งนั้น
จุ่ม จุ่มจุ่ม
ที่ฉันได้เพียงแค่มองตากับเธอ
โอ้
ก็สุขสันหัวใจ
อีกก่อน เราไม่กินดิบ
โอ้โอ้
แต่เราก็จะไม่ให้สุกมากเกินไป นิดหนึ่ง ได้แล้วบ่ อ่า พอดีแล้ว อืม
เธออาจจะมีใครคนนั้นที่แสนดีส่วนฉันคนนี้ก็คงจะเศร้าใจ
อื ม อ่อมหมู
เธออาจจะมี